ครับยอดมาจังหวะนี้ครับ ไปครับนูโน่เมนเดสมองเพื่อนแล้วก็สาจังหวะนี้โอ้โห เมสซี่ครับโคกระจอติดเซฟเฉยครับ โอ้โห ดูครับทุกคน โอ้โหเมสซี่ครับโอ้ย มัน จังหวะนี้ปั่นจังหวะนี้โอ้โหเบาไปนิดหนึ่งดีแคนไลท์ เนี่ยเนี่ยเมสซี่เปิดมาจังหวะนี้เป็นโอ้โหฮาคิมี่ครับได้ดีดสวยๆโอ้โห ดีแคนไลท์ดีแคนไลท์โอ้โหเซฟอะไรดีขนาดนี้โอ้ดีไม่คาน ดีมากโอ้โหกดผิด เปิดมาจังหวะนี้เป็นเอปเป้หรือเปล่าครับโอ้โหเอปเป้เอปเป้โอ้โหคานมึงเอาอีกแล้วละเนี่ยโอ้โห มึงจะเซฟดีอะไรขนาดนี้คานกูถามเลยดิ โอ้โหจังหวะนี้เปิดมาฮาคิมี่โอ้โหจังหวะนี้โคพาวเวอร์โอ้เอาอีกแล้วล่ะคาน เฮ้ย โอ้โหที่คุณยิงแม่งยิงไม่เข้าครับดู จังหวะนี้คานเอาอีกแล้วครับทุกคน จังหวะนี้หลุดดิครับเอปเป้เอปเป้เอปเป้ เอปเป้โอ้โหเอาอีกแล้วล่ะคาน อ่าจังหวะนี้เอปเป้นะครับโอ้โห เอปเป้ โอ้ยเอปเป้โอ้โหสุดท้ายมึงยังไม่เข้า ไม่แข่งหลวงพ่อเลยวะเนี่ยเอซีเปิดเข้ามาจังหวะนี้เป็นหาเลยโอ้โห โคพาวเมอร์โอ้โห โอ้โหมึงพออะไร ไม่ไม่อยากเล่นละโอ้โหมึงบ้าหรือเปล่ามึงดูเซฟหนึ่ง เซฟสอง เซฟสามมึงบ้าหรือเปล่า โอ้โห